ตู้ใหม่ห้าสเต็ปกาชา ตู้นี้ควรสุ่มดีหรือเปล่า โอเค คลิปนี้มีคำตอบ เอาล่ะ เดี๋ยวผมมาเริ่มเข้าเรื่องก่อนเลยแล้วกันนะ หน้าตู้เนี่ยจะใช้อยู่ที่คร่าวๆคือ หนึ่งร้อยหกสิบ เพชรนั่นเอง ถามว่ามันถูกกว่าแต่ก่อนไหม ถูกกว่าแน่นอน เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยการสุ่มลูฟี่หนึ่งตัวหรือว่ารอเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนมาใหม่ๆประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรในการการันตีเนาะ โอเค มาคุยกันก่อนว่าไอ้ตู้เนี้ยตัวไหนสำคัญสุด ตัวแรกเลยก็คือลูฟี่โอนิ ต่อมาคือรอโอนิ แล้วก็อีโซ เอาง่ายๆว่าตู้เนี้ยมีมีอยู่สามตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เอาล่ะ แต่ละตัวมันดียังไงเดี๋ยวผมแยกเป็นประเด็นก่อนนะ ถามก่อนว่าไอ้ตัวรอเนี่ยมันเหมาะที่จะเป็น sup ตัวเนี้ยเหมาะมากในการทำ sup ส่วนลูฟี่เนี่ยทำได้ทั้ง sup และเหรียญ ส่วนอีโซเนี่ยก็คือดีในการตอนที่มีอีเวนต์ฆ่าบอสสำคัญมากๆนะ เอาล่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่เหรียญก่อนนะ ก็อย่างที่เห็นเนาะ เหรียญผมใส่สามเซตตามนี้เลย ที่ใส่อยู่ตอนนี้คือลูฟี่ อี เอ็กซ์ เอาง่ายๆว่าคือตัวหลักนั่นแหละ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าแท็กเนี้ยมันดียังไง เข้าแท็กปุ๊บ อย่างที่เห็นเลยนะ เต็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแท็ก เต็มเลย โอเค อันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมควรจะต้องมี ก็คือมีลูฟี่โอนิเหรียญหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็โอนิอีกอันนึง เนี่ยสองตัวเนี้ยเหรียญมันเต็มแท็กแล้วไง ส่วนเหรียญที่สามเนี่ยก็แล้วแต่จะใส่ ส่วนที่ผมใส่อยู่ตอนนี้คือเหรียญลูฟี่ อี เอ็กซ์ เพราะว่าเน้นฆ่าคนนอนแล้วเพิ่มเลือด แต่ว่าทีเนี้ยมันไม่มีแท็กแรกเห็นป่ะ เพราะมันมีแค่ห้าแท็ก เอาล่ะ ต่อไปที่เรามาลุ้นกันต่อเนี่ยคือปีสี่หรือ สี่จุดห้า นั่นแหละ มันอาจมีความเป็นไปได้สูงว่าลูฟี่นิกะจะมา ทีนี้ผมอยากให้ดูนิดนึง ถ้าสมมุติมันมานะ ถ้ามาก่อนนะ ชัวร์เลยแท็กหนึ่งยังไงก็ต้องวาโนะ เพราะมันสู้กับไคโดใช่ไหม แท็กสองก็หมวกฟางอยู่แล้ว แต่แท็กสามอาจจะเปลี่ยนจากพารามิเซียเป็นโซออน อันเนี้ยคือผมไม่รู้นะ หรือว่ามันอาจจะเพิ่มโซออนมาอีกอีกอันนึงเลยก็ได้ เพราะว่ามันเพิ่งมาเฉลยตอนหลังว่าเป็นโซออน ที่เหลือเอาง่ายว่ามีครบยกเว้นพารามิเซียอย่างเดียว งั้นหมายความว่าแท็กแท็กเต็มหมดเลยอะ skill หนึ่ง skill สองเนี่ยมันได้มันได้หมดเลย เห็นป่ะ แต่สิ่งที่ขาดก็คือพารามิเซีย อันเนี้ยจะหายไปเห็นไหมเห็นไหม จาก สิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือแค่เจ็ด แต่ถามว่ามันไปได้ skill หนึ่งกับสองแทน เพราะฉะนั้นยังไงก็คุ้ม โอเคไหม คุ้มแน่นอน อันนี้ในส่วนของเหรียญนะ ต่อไปก็คือในส่วนของตัว sup เนี่ยก็เห็นอยู่ว่าผมใส่ใส่เป็นตัว sup เนี่ยเลเวลเก้าสิบห้า เหลือแต่ up อีกห้าเวลเอง เนี่ยก็เห็นอยู่ เห็นไหมเห็นไหม เอาง่ายๆว่ามันสำคัญอะสุ่มไปเถอะ ตัวนี้สำคัญที่สุดในตู้นี้ และส่วนรอเนี่ยเป็นตัว sup ในกรณีที่ว่าแล้วแต่คนจะทำ sup ไง อย่างผมอะผมทำ sup เป็นโซออน อ่ะ อันนี้เอาให้ดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยหกตัวโซออน เห็นป่ะ คือมันเต็ม มันเต็มแล้วอะ แล้วทีนี้ก็ต้องการแกนไลน์ด้วย ซึ่งถ้าผมเอารอมาแล้วมัน คือมันไม่ได้ไง เนี่ยประเด็นมันคือตรงนี้ก็เลย อ่ะ งั้นใส่ลูฟี่ไปก็แล้วกัน จริงๆรอสามารถมาแทนลูฟี่ตัวนี้ได้นะครับ จริงๆได้ แต่ถามว่ากว่าผมจะอัพไปบูทสามอ่ะ มันเสียเวลาไง เพราะฉะนั้นก็ใส่อันนี้ไปก่อน ส่วนรอเนี่ย เดี๋ยวค่อยเอามาแทนในอนาคต แต่จริงๆจะไม่แทนก็ได้ เพราะว่าหมวกฟางมันมีแค่ห้าเองอ่ะ เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้เลยก็ได้ เพราะฉะนั้นรอก็อยู่ที่คนอ่ะเนาะ ถ้าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คนจะมีโซออนกันไม่ครบนะ เพราะส่วนใหญ่จะขาดตัวนี้ นานๆทีมันถึงจะมา อันนี้พอเอิญมาสุ่มได้มา นี่แหละคือรอสำคัญแค่นี้เลย ส่วนอีโซก็ตามที่บอกครับไว้เล่นอีเวนต์ เพราะฉะนั้นเลยเป็นเหตุผลที่ว่ายังไงตู้นี้ก็ควรจะสุ่มเอาไว้ แต่ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือ นี่ไง ตัวนี้แหละลูฟี่นั่นเอง เนาะสำคัญสุดแล้วควรมีกันไว้เนาะ ส่วน ไอ ดี ใหม่ที่ผมมีแซงคูดก็สุ่มตัวนี้ไว้แล้ว เลเวลหกสิบ ตามรูปที่เห็น เห็นไหม ไอ ดี ใหม่ผมยังต้องสุ่มเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นมันดีครับ เก็บไว้เถอะ ตามนี้คลิปนี้มีเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย